พอได้เล่นเนาะ พอได้ฟอฟัดฟอเหวี่ยง
I am humble.
พอไม่ตื่นตีนมากไปหน่อย
เออกูไม่ได้อยู่ข้างบน
เจ๊งดิ
แต่พี่ชาย
แต่ม้าไกลมากเลยดิ
มานี่ไหมล่ะ
นี่นี่นี่
ม้าไหนซ้ายขวา
นี่นี่นี่ จับม้าเนี่ยวบเนี่ยเอาม้าตรงเนี้ย
อ่ามา เจ๊ง
บนได้ไหม
I obey.
มาเลยพี่ตามสไตล์สไตล์
I toil.
เดี๋ยวผมไปแชร์น้ำเอ้ยเดี๋ยวผมไปเก็บน้ำกับพี่ชาย ต่อคิวเลย น้ำหันษา
ต่อแถว ต่อแถว
มา
I am humble.
โครงการคนละครึ่ง
I toil.
พี่ป๊อกพี่สร้างเวลก่อนพี่ สร้างน้ำก่อนพี่ป๊อก
เก็บข้าวหลอดก่อนไง
สร้างบ้าน
I obey.
อ๋อสตาร์ ปัน
ใช่
พี่ชายเปิดน้ำจริงซะมันทำให้เก็บน้ำช้า
เอาเหรอ
ไม่เป็นไรพี่
I tend.
เอ้ยอาควรอีกจะเราเจอกันอีกแล้วนะอาควร
I obey.
เจอกันบ่อยนะช่วงนี้
I toil. I serve. I toil. I serve.
มันมาเยอะเว้ย
I toil.
น้ำเพิ่มหน่อยแล้วกัน
I am humble. I am the root. I obey.
แล้วเขาจะเอาผมจริงกันว่า
โ
ควยอะไรวะเนี่ย
อ้โห คือกล้อง ล่อฐานวูฟตรงนี้เลยอ่ะ
เฮ้ยโทษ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 
I toil.
ก็ เราลำพังตรงนี้ก็แย่อยู่แล้วอ่ะ
My weapon is yours.
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลงไปสร้างข้างล่าง
เฮ้ยเมื่อกี้ถามแล้วอ่ะ สงสัยจะไม่ได้ยินป่ะ
เป็นคน จะเอาใช่ไหม
I serve. I'll crush their skulls.
เอามาเอาผมจริงด้วยไงพี่
My soul is yours.
ป๊อก เอาผมจริงด้วยไง
My life is yours.
เจ๊งดิกล้อง
เจ๊งดิผมว่าเจ๊งแน่
My
แตกเลย
ท้าย
weapon is
แตกเลย
ไหวป่ะไปช่วยป่ะ
yours.
โอ้ยไหวพี่ไหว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 
Your will be done.
ก็ห มาออกคุณฉัดก็ไปเคลียร์เลย
My weapon is yours.
ไล่ไถไปได้เลยเดี๋ยว
ไปถ่ายบนนะ
เจ็บไปเยอะเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
I serve. My soul is yours.
เกิ น
I obey.
กะเล่นฟิลหนึ่งหนึ่งเลยเหรอฮะ
I tend.
จอนพี่ไม่ได้ไปช่วยนะ
ได้พี่ได้สบายอยู่
Show me the way. Your will be done. I am yours.
สบายพี่ผมจี้ทีละตัว
My soul is yours. My life is yours.
เรื่องน้ำมึงไงเนี่ยเรื่องบ้อง มันมีกูสดอ่ะ
มันมาไว
เพื่อนมีกูสด ไอ้ห่า เอาสเต็ปเร็ว
Swiftly.
เลย
I move with haste.
มันเอาปืนมาบุกว่ะ
ได้มาสองอย่างดับเบิลอย่าง
I am humble. I am yours.
น้องกล้องตอกป้อมใหญ่เลยกล้อง
Quickly!
เออ
Swiftly!
หมดแล้วเลย
Break their knees! Show me the way. To the end!
มีสตาร์บัคเดฟอยู่หนึ่งตัวอาจารย์
Obey.
อยู่ตรงฐานผมนะ
The death! Your will be done.
มาพี่ป๊อปมาใส่ skill ก่อนมาเดี๋ยวผม ใส่ skill ให้มา
With the wind.
หืม
มาแล้ว
I move with haste.
จะใส่ skill ให้
Quickly!
มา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 
I serve.
ใส่ skill ให้เบสนะ
ได้พี่เอา DC ด้วยปะล่ะ
ไม่เอา เอาแค่เบสพอ
I am the root.
โอเค
We are moving.
เอ้าไม่ใส่ไม่ได้เหรอใส่ไม่ได้พี่ สรุปคือใส่ไม่ได้
The leap obey. Quickly! With the wind. Swiftly!
เจ๊งดิใส่ไม่ได้อย่างเงี้ย
Quickly! I tend. I toil.
โอ้มันเจ๊งแล้วเนี่ย
Feathers on the wind.
ตัวพิชาใส่แล้ว
I am humble. I am the root. I tend.
With the wind. I fly. Feathers on the wind. My pets will follow.
มาเลยว่ะ
ได้
We are moving. We go.
I obey.
เดี๋ยวทำฮิวไปนะจ๊ะ กดรอสักครู่
เนี่ยคุณฉัดบวกได้เนี่ยมีฮิวอยู่ ไล่ไทยได้เลย
พี่ป๊อป พี่ป๊อปมีฮิวแล้วเหรอ
ใช่มีฮิวให้คุณฉัดอยู่เนี่ยข้ามได้เลยเนี่ย
เยี่ยม
เดินได้เลย
เยี่ยมจน
มานาผมหมดเลย
ยืนไว้ยืนนิ่งไว้ก่อน เรียนเอา stamina ก่อน
We are moving. We go.
Swiftly.
อาควรมือแตก
มึงแตกแน่นอน
มือแตกแน่ อาควร
I tend.
ถ้ากลัวเอามันจริงไง
I fly. We go.
Over.
With the wind, I fly. We are moving.
I obey.
Feathers on the wind.
I tend. I am the root.
โอ้โหหมาบาเลย
We go with the wind. Feathers on the wind.
เจ๊งดิ
We go with the wind.
อ้าวเกิดอะไรขึ้น ม้าเหรอ
ม้ามาเคลียร์ว่ะม้าอาควร
My pets will follow.
มาเคลียร์
เอ้ย
With the wind.
คนหนุ่มคนนี้มันเล่นม้า
I fly.
I toil.
We are moving. We go.
นี่มันเล่น
แตกเลย
ตอนนี้ผมต้องทำทหารอะไรต่อ
ก็ขึ้นคีปครับ
ใช่
I obey.
อยากตรงนี้ดีกว่า
Show me the way. I obey.
ผมมาได้คีปแล้ว แล้วไงต่อ
I serve.
ก็ตาม step พี่
แล้วแต่จะส่งหมาขาวจะลองทูตได้หมด
With the wind.
ใช่
แล้วทหารนะ
Creeping.
อาหารก็แล้วแต่เราเลยเราชอบเล่นเป็นอะไรเราจะเล่นเป็นอะไรจะตัวประชิดจะตัวแรง
ใช่
I move.
ตามที่เราเจออะเราเจอตัวอะไรอะ เอามาแก้เอา
มีสามอย่างอ่ะ
คุณฉัดวางบ้านผิดเนี่ย คือต้องวางออกจากนาน่ะจะตอกฮัทไม่ได้เนี่ยเราต้องเก็บข้าวไกลอ่ะ
I toil.
อ๋อ เออเกมนี้ได้เล่นอยู่ว่ะ สนุกอยู่
I am the rule.
ไปเล่นดิยังไม่ทำทหารเลยนี่ก็
I obey.
จัดบอลนะ
<laughs> เออ
จัดเลยอะ
ไม่ทำทหารไง
คือมาเวไม่เอาอะไรแล้วใช่ไหม
ใช่
I toil. I serve. I obey. I toil.
ดูที่อาควรท่านทำอะไรอยู่
I tend.
อ่าฮะ
I listen.
I fly.
ได้เล่นดิดานดิ
I serve.
We go.
Evil consumes. I tend. I spoil for a fight.
พี่บอลเอา unit ออกให้หน่อยพี่ผมจะสร้าง
I obey.
hut
I move with haste. Quickly,
เออ
swiftly.
สร้างไม่ได้ วะ
Leaf obey.
ไม่เป็นไร
นี่มาขาวมาขาว <laughs> มาแล้ว นี่นาตรงกลางอ่ะคุณจัดชาวนามันอ่ะ
ใช่ จริงดิ
มาข่าวบักตัวนึงต้องทำไงอะครับ
อะไรอ่ะ
มาขาวผมบักที่ฐานตัวนึง
ไม่บั๊กหรอกก็คุณจัด เอาตัวค้อนส่งดิ รวบตัวค้อนแล้วก็ส่งหมาขาวไปมันต้องติดอยู่ใน unit นี่แหละ เนี่ยแสดงว่าให้หมาขาวติดตาม unit พวกเนี้ย
I am humble. I obey. I toil.
ทีมมันเต็มเลยว่ะหมาป่า
อุ้ย werewolf รุ่นๆอีกแล้วกล้อง
เจอวุ้นอีกแล้วเหรอ
แพ้อะไรแบบเนี้ย
ผมรับเอาควรให้เองพี่ที่เหลือจัดการเอง
แวร์แพ้อะไร werewolf อะ
I move with haste.
ตัวแม่มด
แพ้อะไรวะ
แม่มดไฟ กลับไปทำ unit ก่อนนะ
มันอยู่บนเนินด้วยนะ
ดูท่าทางทีมจะไม่ไหวแล้ว
My pets will follow.
I obey. The leader obeys.
เดฟฟอร์มโบไป
Quickly!
บระ บระ
My life is yours. Swiftly!
With the wind, my pets will follow.
My soul is yours.
วาวุ่น เลยไหมล่ะ
We are moving.
I toil.
อะไรสวยพี่
I obey. Of course. I am the root. I obey. I serve. My trees.
We go.
สวยพี่ชาติ ส่งมาตรงนี้บ่อยๆนะพี่
ไปถึงสีเขียวอ่ะ
ใช่ใช่ส่งมาที่เขียวบ่อย
I obey. I am the root.
ๆไหนเลย
I serve.
With the wind.
I toil. I am the root. I toil. I tend.
I toil. I obey.
หมด
เฮ้ยลองทูด แอบเคาะแล้วก็ <laughs> นี่ เป็นไง
ของจริง
แอบเคาะแอบเคาะอยู่นะจ๊ะ
ดานดีดานดีอ่ะ
My breath is yours. Searching. I toil.
อ้าวแตกแล้วเนี่ย แระ ระชำ ระชำระช
I serve. With the wind.
ำเอาคนบอกไม่ไหวแล้วโว้ย
Swiftly, quickly, the leaf obeys. Swiftly. Quickly. I move with haste, with the wind.
แขน เอ้ยเยอะจังวะ
Of course.
We go. My pets will follow.
นะ
โอ้ werewolf ล้วน
ไม่มีวัวผสมเลยอ่ะเราล้วนๆอ่ะ
Hunting.
Feathers on the wind.
Stalking.
ตายซะ
Gagging. Hunting. Yes.
We go. We are moving.
I am ready.
Feathers on the wind.
I see.
ตาย werewolf
เด้งดิแววุ
มันเล่นแต่ werewolf รุ่นๆเลยไอเนี่ย
เร็วก็ลาดมาก
Go forward.
มันหนีอะนะ
We are moving.
I'll take their heads!
My pets will follow. We go.
Yes.
We are moving. I fly. We are moving. Balance. My pets will follow. Balance. We are moving. We go.
ทำไมขึ้นป้อมดีวะ มาก็ได้
Flow like a river.
ดูดิ
Going.
เอ้า
Like moonlight.
แวว
We are moving in time.
แววแบบเบิ่มๆคือเรือ พร้อมแล้วทีมงาน พี่ป๊อก
Moon chases the sun.
ว่าไงจ๊ะ
จับภาพมาตรงนี้พี่ไฮไลท์เลยมา
ไป
ไฮไลท์ตรงนี้ตรงนี้ตรงนาตรงนาตรงนาดูนะดูนะ
นู่นมาเยอะๆมาเยอะๆ
แปะ
<laughs>
สะใจโว้ยสะใจโว้ย
หมดนา
We go.
อ๋อถ้าเป็นเผ่าวัวควงส้มๆนะม้าตายด้วยเลยเนี่ย ได้ทั้งม้าได้ทั้งคน
มาฟรีดีจัง
With the wind.
มาฟรีโว้ย
We go.
สะใจจริง
We are moving. We go.
For the clan.
Through the light.
ถ้าเขาไม่ออกเกมได้ไงก็
ๆชอบว่ะอย่างเงี้ยชอบ
จริงๆอ่ะ
ส่วนนาผมในโคเขาอะ
มาจากกันมือนี่ มือหน้ากระจากกันคือเก่า มาฮิวไปไหนหมดวะ อ๋อป้อมตรงนี้เยอะนี่หว่า
Shall we?
Point the way. I see.
เอากูล่วงหมดหาย
Spare no one. I serve. I toil.
เอ้ยทันเรื่องยังวะ
Time to go.
เรื่องนั้นนะมึง
Flow like a river. We are moving.
ออกเลยอ่ะ ไม่ไหวแล้วครับ
Our enemies shall weep.
We go. The sun follows the moon.
ได้เล่นดิ
My pets will follow.
I move with haste.
สดต้นเกมเรียบร้อยดิ
อืม มาสดเองช่วยไม่ได้
I see. Fine. All right.
สดเองนะช่วยไม่ได้
โอ้โหขยันสร้างซะด้วย
ไอเหนียวไหมเนี่ย
Bow before the
พี่ป๊อกได้อัดช็อตสวยๆไหม
ได้
<laughs> กลางนา บึ้มบึ้ม
ชาวนาฟาร์มชิลเลย
เออ เจ๊งดิ